สวัสดีค่ะ สมายค่ะ วันนี้สมายมาพร้อมกับหัวเทียน NGK ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนรถ Honda ADV สองพันยี่สิบ ค่ะ ซึ่งหัวเทียนที่ตรงรุ่นตามเบอร์กับรถรุ่นนี้มากที่สุดนะคะ ก็คือ เอ็ม อาร์ แปด เค เก้า ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เอ็ม อาร์ แปด เค เก้า ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเลยนะคะ ก็จะเป็นบล็อกหัวเทียนด้ามต่อนะคะ แล้วก็ด้ามเลื่อนแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะ เพื่อนๆอาจจะต้องถอดฝาตัวนี้ออกก่อนนะคะ ถอดง่ายค่ะ ไม่ยากนะ แล้วก็ดึงปลั๊กหัวเทียนออกระวังร้อนด้วยนะคะ ดึงออกมาแล้วก็เป๋ไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนเนาะ ประกอบลูกบล็อกนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือนะคะ เข้าด้วยกันแบบนี้เลย ใส่เข้าไปในหัวเทียนนะคะ ใส่ให้อยู่ในระยะที่ที่ชี้ลงนะคะ แล้วก็ตบขึ้นหรือว่างัดขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหัวเทียนที่ไม่ได้ถอดมานานๆนะ ก็จะไขยากนะคะ อาจจะต้องใช้ด้ามบล็อกในการไข แต่ถ้าเกิดว่าหัวเทียนที่ยังไม่นานมากนะคะ ก็สามารถใช้มือไขได้เลยลื่นๆแบบนี้นะ หัวเทียน NGK นะคะ เป็นหัวเทียนที่ได้รับมาตรฐานการผลิตระดับโลก และยังเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของผู้ผลิตรถยนต์รถจักรยานยนต์ชั้นนำทั่วโลกอีกด้วยนะ และที่สำคัญยังเป็นตัวเลือกหลักๆของทีมแข่งชั้นนำทั่วโลกอีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช้หัวเทียน NGK เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ออกมาแล้วนี่ โอ้หัวเทียนไม่เก่าเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยหมายคิดว่าเจ้าของรถเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนตามระยะเวลาแน่ๆเลย นั่นก็คือ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตรเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ อาจจะจำระยะเวลาไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ถอดหัวเทียนออกมาเช็คหน่อยก็ดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดสภาพมันไม่ดีนะคะ ก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวเทียนใหม่กันเลยดีกว่านะ หัวเทียนใหม่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย ขั้นตอนแรกนะ เอามือหมุนเข้าไปก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็พอเข้าได้สักสองสามเกลียว เอาบล็อกหมุนก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว หมุนเข้าไปเลย ตึงมือแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใช้ด้ามขันนะคะ กดลง เอาแบบตึงมือเลยนะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลั๊กหัวเทียน กดลงตรงๆให้ดังแกร็บนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกๆ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตร อย่าลืมเปลี่ยนหัวเทียนหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดจำระยะทางไม่ได้ ก็แนะนำว่าทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อย่าลืมถอดหัวเทียนออกมาเช็คกันหน่อยนะคะ ถอดออกมาแล้วถ้าไม่ดีอย่าลืมเปลี่ยนให้ตรงรุ่นตามเบอร์นะคะสำหรับวันนี้สมายและหัวเทียน NGK ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ